สวัสดีค่ะ <coughs> เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกก็เก็บลูกแก้วนะคะ
ได้ไปเอาน้ำอีกแล้ว
จะเอาไปล้างใหม่แล้วก็ล้างถังอันนี้เนาะพี่ละ
ไปบอกให้ไปยกน้ำตัวนั้นแล้วลงมาใส่รถมาอีก แล้วยังมือเอาไหม
พี่ละหอยนะเอาไปปล่อยไว้ตรงนั้นเสียกลัวมันตายนะหอยนะ
ยังเอาน้ำงามๆ ตายแล้ว
บ้า ตายแล้วบ่
โอ้ไม่เจอหน้าน้องปอนสามวัน โอ้คิดถึงน้องปอนก็ไม่มีอะไรมาฝากเด้อ
หมดแล้วบ่
ไม่เอา
ปิดไว้เลย กลัวหาย
ลุงกับป้ามาถึงก็จัดนะคะเอ่อบริเวณนะคะ ที่ไว้ไหว้นะคะ เอ่อชั่วคราวก่อนนะคะ
ที่สวยงามตอนนี้จะสังเกตว่าตอนนี้
เพราะว่าตรงที่องค์ปู่นี่ยังไม่เสร็จ
ชาวบ้านเอฟ ซี นะครับก็จะทยอยกันมาสวดมนต์ไหว้พระขอพร
เนาะนะคะก็ เพราะว่าเอฟ ซีมาถึง เอฟ ซี ก็จะมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมพัฒนาไปด้วยกันนะครับ
โอ้ยอันนี้หาเอามาแต่บางคนบอก
ตันก็มาแล้วนะฮะตาสวัสดีครับ
ทางปูทางเฮ็ดยังเนาะวัดเนี้ย วัดเนี้ย
ทำการยามเช้านะครับ
อย่างเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาตรงวัดอะไรนะ
บางครับนะครับ
เงินบ่พี่ละนะ
เงินอยู่ที่แม่
เดี๋ยวสองครั้งนะ
ทำอะไรยังไงนะครับ
นั่นแหละ เดานี่พอดี
ล้างแล้วเอามาซื้ออีก
อืม
ป้าบอกว่าพอดีเลยนะครับ
จากตีนโพนหรอ จากตีนโพน
ลุงอยู่ไหนพี่แอน
ตึงขาของ มาพี่เอาพี่ขาของพี่ สี่เมตร
โย มีหมวกเหรอ ไปหาหมวกให้ดู เกือบหัว
คือเงิน ไปล้างแล้วค่อยเอามาใส่อีก
แสงสว่างแสงสว่างจะมาเยือนพ่อปู่ยศวรรณแล้ว
ได้ข่าวว่าเสาไฟมีไฟไว้ตรงนี้
มีลูกโป่งสว่างมาก
เป็นไฟอะไรคะ
เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ เราต้องติด
เดี๋ยวน้ำมาเทแล้วก็เปิดบอกมีที่เปิดอยู่บอกพี่
เห็นจริงบอก
อืม
เป็นไฟธรรมชาติไฟแสงพลังงานสะอาดด้วย
นะปูมาถึงแล้ว
มีมีที่เปิดอยู่
ใช่ดีครับเป็นยาว ไม่ต้องเสียเงิน ค่าไฟ
มีที่เปิดออกตรงก้นบ่
ที่ที่ล้างมีอยู่ ลุงมาถูกยกเข้าไปพูดแล้วล้างทุกวันนี้ยกเข้ามาใส่
ถูเลยนะถูแล้วความลงเลย
ใช้เยอะละล้างอ่าง
มันออกอยู่
นี่ต้องเททิ้งใช่ไหมเนี่ย
เทมาแล้วจ้ะ
ล้างออกขี้ตม
ไปยกน้ำตะพุนแล้วเนาะมา เทใส่ ที่เอามามือเสานะ
อืมที่พอฟื้นขนมาเมื่อเช้านะ ใส่ต้นดอกไม้บ่ได้บ่ บ่ได้แล้วเนาะ
ตกครับมันเป็นปูน
ติดปูน
มันหนักมันน่าจะคว่ำยาก มันมันหนักมันน่าจะคว่ำยาก
หลายคนคว่ำก็ไม่ยากลูก
มาค่ะ
เนาะหลายๆคนนะ จะมันจะทับทุบตีนอะบ่
ไปคว่ำมันต้องมาเอาไว้ได้
<coughs>
ขอแรงผู้ชายแล้วครับ
ขอแรงผู้ชายก่อน
ต้องมีการเทเหรอคะ
มันไม่มีผ้าแล้วต้องเอาผ้ามาถู จะมือลูกก็ไม่ถู เดี๋ยวล้างรอบนึงได้ ล้างรอบนึงได้ แปรงผ้าแปรง
แต่มันสะอาดจะเห็น
ก็ไปล้างก่อนแล้ว
มันต้องมีน้ำมาอีก
รถพันลม
แต่ยกนี้จะหนักมากเลยนะ เรารีบล้างออก ถ้ายกไปเทโอ้เรื่องอะไร
ลุงขายแน่ยังมาถึงออกก็ได้บ่ลุง
โอ้ย ล่างๆที่กูเอาพริกลงนั่นนะ
บ่ อ่ะอ่ะจ้ะเอาไปลงเอาไปลง ลุงบอกให้ไปเอาออกน้ำนี่
มาก็เทออก
ที่ขอผู้ใดที่มาพริก
ต้องต้องต้องบุรุษนะคะสตรีที่รักต้องให้บุรุษมาเทให้นะคะ
ผู้ชายผู้ชายมาพริกพริก
หนึ่งสอง
โอ้โห พี่โชคมาตรงนี้สิเป็นสามเหลี่ยมดิเออไปอยู่ตรงเดียวกันจะได้ ไม่ต้องยกออกก่อน
เอายกยกลงไปเลยไหม
ยกไปเลยจะมาเทตรงนี้ไม่ได้
ยกลงข้างล่าง
เห็นไหมกัปตันมาแล้วขึ้นทันทีวางเลยก็ว่า
เอาตรงนี้ครับ ไม่ต้องเทตรงนี้ตรงนี้ได้
ต้องเอาสกอตไบรท์กับน้ำยาล้างจานมาขัดถ้าอยากให้มันใส
ไปเอาถังน้ำมา
ออกไหมน้ำพอหรือเปล่า ทำไม่ได้โจ้ยังไงไร
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสะอาดอยู่นะ อยู่ที่ตรงนี้เท เดี๋ยว
พอ
สะอาดแล้วล่ะลูก
หมดน้ำแล้ว
ตืด
ก่อนลงก่อนเช็ดก่อน
เออ
ออกดีแล้วบอกครับ
ออกแล้วได้แล้วล่ะ
เอาน้ำลูกมาล้างเนี่ย ใช้มือแม่
ถ้าอยากเช็ดอีกรอบนึงก็เอาผ้ามาแล้วก็เช็ดแล้วก็บิดแล้วปั้นออกได้ไม่ต้องยกก็ได้ครั้งต่อไปไม่ยาก เอาขึ้นก่อน
น้ำอยู่ที่พักมันหมดแล้วเหรอครับป้า
ยังหากมาเมื่อเช้านี่
เอาหนึ่งสองสามสี่
ไปเอามาล้างอีกไหม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แปลกับวันนี้มีผู้ใดไปแบกมา
เอาไปไหน
สิล้างอีบ่
ลงเอาไปนู่น
ถ้าล้างถ้าล้างอีกก็ไปยกถังน้ำมา
เอามาเอามา
ไปแบกมาเลยถังหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอารถมาเดี๋ยวผมเอารถไปกดเอามาสองถังเนาะมาล้างใหม่
เอามาหลายๆถังก็ได้เอาหากเอามาหัน
เนาะ
เอาผ้าหมดเลยพี่
เอาสกอตไบรท์หมดเลย
ก็พอดีเอามาเทใส่พอ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์